สวัสดีครับ ท่านที่ติดตามชมช่อง
สวัสดีครับ
101 อีสานบันเทิงทีวีนะครับ ตอนนี้เราก็จะ กำลังจะเดินทาง
ไม่ใช่เราออกมาจากนครหลวงเวียงจันทร์
นะฮะ
ผ่านมาทางเส้นเขาเรียกว่าแขวงเวียงจันทร์
กับ
เพื่อที่จะมุ่งหน้า ขึ้นทางภาคเหนือของลาว แล้ววันนี้เป้าหมายเราจะไปจบที่หลวงพระบางนะครับ แต่ก็จะผ่านที่วังเวียงแล้วก็อีกหลายเมืองเหมือนกันนะครับตอนนี้เรากำลังจะเข้า ทางเขาเรียกว่าทางด่วนเหมือนมอเตอร์เวย์บ้านเรา เป็นมอเตอร์เวย์ระหว่างลาวกับจีนที่เขาลงทุนกัน ครับเพื่อที่จะไปจบที่วังเวียง นะครับแล้วเราก็จะผ่านด่านเก็บตังค์เหมือนกัน
ไป เราไปหลวงพระบางนี่ไป
หลวงพระบางคือภาคเหนือของเรา
เป้าหมายนี่ไปทำอะไรครับบอส
อ๋อไปไหว้พระเป็นหลักพาเมียไปเที่ยวฮะ
นะ
ครับ พาเมียไปเที่ยว
นี่
ไป
ประเทศไทยก็เรียกทางด่วนนะ
ไปเที่ยวด้วยไปทำธุรกิจด้วยค่ะขยายตลาด
อ๋อ เกี่ยวกับอะไรครับซอครับ
กาแฟสุขภาพค่ะสบายคอฟฟี่
อ๋อกล่องที่ตั้งอยู่หน้ารถนี่นะ
ใช่สีดำแดงนี่แหละค่ะ
อันนี้เรากำลังหาเอเย่นในเมืองไทยด้วยนะ
ใช่ค่ะใช่
ครับ
ก็อยู่ใน
นะ
ถือว่าเป็นเบอร์ ต้นๆของสปปลาวนะบอสเนาะ
ครับ
ครับ
นะคะ
นี่เขาเรียกทางเฝ้า
นางฟ้าวค่ะฟ้าวไป
ทางเฝ้าทางเร็ว
ทางด่วนทางด่วนฮะ
ไหนคะ <laughs> นะคะก็ท่องเที่ยวด้วยนะคะทำธุรกิจไปด้วย
ครับ ถนนจะดีมากเพราะว่าเป็นถนนแบบมอเตอร์เวย์เลยนะครับ
ครับ
อันนี้ก็จะล่น ระยะเวลาไป <coughs> เป็นชั่วโมงถ้าไม่ขึ้นมาเส้นนี้ไปเส้นปกตินี่
ฮะ
กินเวลาไปน่าจะ2 ชั่วโมงได้ อันนี้เราวิ่งประมาณชั่วโมงเดียวก็วังเวียงแล้ว ครับ
ก็บ้านเมืองเขาก็ยังอุดมสมบูรณ์นะคะต้นไม้ ภูเขา
นี่คือแหล่งฟอก ออกซิเจนฟอกอากาศ
ฟอกอากาศโอโซน
ของเอเชียตะวันออก เฉียงใต้เลยล่ะ
ยังมีธรรมชาติเดิมๆอยู่เนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่
ก็ช่องนี้ครับ จะนำเสนอนะเที่ยวไปด้วยทำงานไปด้วยของจริง
ใช่ ใช่ค่ะ
นะ นี่นายทั้งสองก็มาด้วยนะครับ
ดีค่ะ
ครับ นะ เรามาจริงครับเราลงพื้นที่จริงนะครับ ไม่ใช่ไปนั่งเทียน อยู่ภายในออฟฟิศแล้วก็มาพูดว่าตลาดอย่างเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ เรามาจริงๆครับ เห็นสถานที่จริงเดินทางจริงนะครับถึงจะลำบากบ้างสบายบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดาในการเดินทาง นะฮะ เอายืนยันนะนี่คือประธาน
เจ้าของบริษัท
บริษัทโกไดมอนด์ที่
ถือลิขสิทธิ์สบายคอฟฟี่ค่ะ
ถือใบยั่งยืนนะครับใบทะเบียนของสปป.ลาวนะครับ เนี่ยเป็นพลขับให้เราด้วยนะ <laughs> เราไปจริงๆลงพื้นที่จริงๆนะครับ นะฮะกาแฟสบายคอฟฟี่
ตามไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็จะมีในพม่าในกัมพูชามีอะไรแบบนี้ไปเรื่อยๆ
ครับ
ก็ติดตามช่องเราเรื่อยๆเราก็จะเอาวิถีชีวิต
เออ หรือ
วิถีทางในการสร้างงานสร้างธุรกิจ เอามาฝากพี่น้องเลยแบ่งปันประสบการณ์กัน
ได้ท่องเที่ยว
ครับ
นะคะ
ก็ถือว่าประสบความสำเร็จไป อีกขั้นหนึ่งนะครับเพราะว่ากาแฟในสปป.ลาวเนี่ยครับเป็นพันๆยี่ห้อเลย
เยอะ เพราะว่าจริงๆแล้วที่นี่คือแหล่งในการปลูกกาแฟนะ
เยอะมาก ครับ
ไม่ว่าจะเป็นทางปากช่อง
คุณภาพดีด้วย คุณภาพดีด้วย
ซึ่งเขาเรียกว่าภูมิอากาศเขาเหมาะ ความสูงของเขาได้ระดับในการที่จะปลูกอาราบิก้า เอ้ยไม่ใช่ดิอาราบิก้าได้เกรดพรีเมียมเลย รสชาติกาแฟก็จะออกมาดี
ครับ
ก็ความสูง ที่ลาวใต้นะ อันนี้เรามาลาวเหนือ
อืม อ่า
นี่เรากำลังจะไปลาวเหนือ
นี่อากาศก็จะค่อนข้างเย็นนะมันติดกับจีนนะ นะ ถ้าเราขึ้นหลวงพระบางไปนะครับ
ถ้าลาวใต้จะติดกัมพูชา
นะฮะ ติดกับจีนติดกับพม่าติดกับไทย
เขาบอกลาวเหนือจะขาว
ใช่ไหม <laughs>
เดี๋ยวไปพิสูจน์ให้
นั่นแหละจริงจริงหรือไม่ใช่ไหม
จริงไหมใช่ ให้ พี่น้องในทาง YouTube ดูว่าลาวเหนือขาวจริงไหม
เส้นทางนี้ ทางด่วนนี้กี่กิโล กี่หลัก
100 กว่า
ร้อยกว่าหลักนะ
100 กว่ากิโล
ก็คล้ายๆกับ สระบุรีโคราชเหมือนกัน
ก็เหมือนกรุงเทพชลบุรีอ่ะ
เป็นภาษาไทย ครับ
เหมือนมอเตอร์เวย์กรุงเทพชลบุรีนั่นแหละ ประมาณ100 กว่าโล เพราะมันจะจบที่วังเวียง
ครับพื้นที่ส่วนมากก็จะเป็นเขาเนาะ เป็นเขาซะเยอะ
มันเหมือนทางเหนือบ้านเราแหละเขาเป็นหลัก นี่ก็เหมือนกันนี่คือลาวเหนือ เรากำลังจะเดินทางสู่ลาวเหนือ
เราจะไปพักที่วังเวียงก็เราจะไป
เราพักที
ทานอาหารที่วังเวียงก่อนใช่ไหม
่ ใช่แล้วก็จะ ไปพักที่หลวงพระบาง พรุ่งนี้เราก็จะไป ออก survey ตลาดด้วยแล้วก็ออกไปไหว้พระ
ไหว้พระ
ไปสถานที่ท่องเที่ยวของ หลวงพระบางที่ทุกคนต้องไปคือวัด เขาเรียกว่าวัดหลวงพระบางใช่ไหมเบอร์บน
ใช่
ไปไหว้หลวงพ่อบาง ซึ่งหลวงพ่อบางเนี่ยประวัติเขาโอ้โหตั้งแต่สมัย ก่อนอยุธยาอีกมั้ง เดี๋ยวจะเล่าประวัติให้ฟัง
อืม
อุโมงค์
ฮะ
อุโมงค์
โอ้อุโมงค์มีอุโมงค์ลอดด้วยใช่ไหม
ใช่ยังจะรอด
ที่ลอดเขาลงมาเลย
ลอดอุโมงค์ลอดเขาโอ้นี่ครับ นี่ฮะ
บ้านเราระเบิดนะบ้านเขาเจาะ
นี่เขาเจาะนะฮะ
ถ้าบ้านเรานี่ระเบิดซ้ายขวาเลย
เดี๋ยวจะพาท่าน เข้าไป ในอุโมงค์แล้วนะฮะ
แต่นี่เจาะเข้าไปเลย
ที่เจาะลอดเขาไปเลย
นี่เทคโนโลยีจีนแน่นอน
ครับ ตอนนี้เราเข้าอุโมงค์แล้วครับ
เนี่ยอุโมงค์มิตรภาพลาวจีน
นะฮะ เริ่มแล้วครับ
นี่คือเจาะฐานเขาเลยนะเนี่ย
โอ้โหสวยงามมากสวยงามมาก
แล้วก็มุดเข้าอุโมงค์เลย
มีรูเดียวใช่ไหม
จะให้ออกกี่รู
เอามีไปมีมาไง <laughs> นะฮะ
โอ้หลายเป็นกิโลเหมือนกันนะนี่
800 เมตร
800 เมตรเกือบโลนะฮะ
โอ้เกือบโล โอ้เครื่องไม้เครื่องมือก็ต้องไม่ธรรมดาเนี่ยเจาะได้แบบนี้นี่
ครับ เนี่ยฮะ เห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์แล้ว
เหมือนชีวิตคนนี่แหละ
ครับ
มีมืดก็ต้องมีสว่าง
นี่มาแล้วครับ
ไปแล้วครับโผล่มาแล้ว
โอ้มี 2รูจริงๆเลยบอส
สองรูครับรูเข้ากับรูออก
สองรู <laughs> รูเข้ารูออก ก็จะได้เห็นบรรยากาศแบบนี้ครับ กับช่อง101อีสานบันเทิงทีวีครับ
ป้ายเขาเขียนว่าอะไรห้ามใช้โทรศัพท์เวลาขับขี่
ผมไม่ได้ใช้นะผมไม่ได้ขับ คนขับอยู่นี่ครับ
คนขับไม่ได้ดู
คนขับไม่ได้ใช้
คนใช้ไม่ได้ขับ
คนใช้ไม่ได้ขับ <laughs> พื้นที่ส่วนมากก็จะเป็นเขานะฮะ เป็นเขาสมากนะครับ
อันนี้ค่าผ่านทางเท่าไหร่นะสุริวัฒน์ ถ้าเราลงวังเวียง
10 แสนกว่า100 กว่าบาท
100 กว่าบาท
แสนกว่ากีบ
ใช่
ครับ
120,000
120,000
กาแฟหนึ่งกล่อง
<laughs> กาแฟหนึ่งกล่อง <laughs> เดี๋ยวกาแฟแรกนะ
อ่า
ค่าบริการทางด่วน 120,000 กีบ
ครับ
แต่ถ้าขึ้นจากนครหลวงเวียงจันทน์ก็เยอะอยู่
แพงกว่า
ใช่ พอเราย่นเว่ลา
นี ไฟฟ้านี่ส่งไปไทยไหมเนี่ย
ไม่ตรงนี้ไม่ใช่
นะฮะ
ตั้งที่เขื่อนนู้น ช่องงึม
โอ้ เอาบอลปิดคลิปให้หน่อยครับคลิปนี้
ก็ติดตามช่อง101
อีสานบันเทิงทีวี
อีสานบันเทิงทีวีจะมีเรื่องมีสาระบ้างไร้สาระบ้าง
ครับ
แต่คลิปนี้เราจะเริ่มต้นกันที่คลิปนี้แหละครับที่กำลังเดินทางมุ่งสู่ หลวงพระบาง นะครับแล้วเดี๋ยว จะรายงานเป็นช็อตๆไปว่าถึงวังเวียงแล้วเป็นยังไงถึงหลวงพระบางเป็นยังไง นะครับติดตามไปเรื่อยๆครับ
สวัสดีครับ